ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ เรียกได้ว่ารักเป็นรักที่ไม่มีพรมแดน เหมือนกับความรักของโกโบริและอังสุมาลินยังไงล่ะคะ ใครนั่นล่ะคะ ก็พระเอกนางเอกของนวนิยายเรื่องคู่กรรมของทมยันตียังไงล่ะคะ เป็นเรื่องราวความรักระหว่างหนุ่มญี่ปุ่นกับสาวไทยค่ะ พอพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับไทยแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่ายาวนานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็กว่า 600 ปีแล้วค่ะ ย้อนไปตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากันเลยทีเดียว แต่เราได้มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2430 มาจนถึงวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าครบ 120 ปีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาค้นหาเสน่ห์ของญี่ปุ่นกันค่ะ มาดูว่าเขามีเสน่ห์อะไรที่สามารถมัดใจเราได้นานกว่า 120 ปี ไปชมกันเลยค่ะ
Teen สไตล์
พี่อังสวัสดีค่ะ
ค่ะこんにちは
โอ้ พี่เอิงคะวันนี้พี่เอิงจะพาเรามารู้จักกับญี่ปุ่นในมุมไหนคะ
หลายๆมุมเลยค่ะ
เราเริ่มจากมุมไหนกันก่อนดีคะ
เป็นการแต่งกายก่อนดีกว่าไหม
อุ้ยดีมากเลยค่ะ แต่ว่าโบลิ่งรู้มาค่ะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนอกจากการแต่งกายเขาจะเก๋ในเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของการดีไซน์แล้วเนี่ยเขายังแต่งชุดประจำชาติอยู่ด้วยทุกวันนี้
ใช่ทุกวันก็คือตามเทศกาลต่างๆตามประเพณีต่างๆเป็นสถานที่สำคัญก็ยังต้องใส่ชุดประจำชาติอยู่
ค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
มีแบบสองอย่างค่ะก็คือถ้าแบบทางการจะเรียกว่ากิโมโนแบบไม่ทางการจะเรียกว่ายูกาตะ
ค่ะ นี่ แล้วชุดยูกาตะนี่ต่างกับกิโมโนยังไงอะคะ
เอาไว้ใส่ในฤดูร้อนไปชมดอกไม้ไปชมดอกไม้ไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปชมซากุระบาน
จะว่าไปแล้วชุดยูกาตะนี่ก็คล้ายกับชุดกิโมโน จะต่างกันก็เพียงแต่ว่ากิโมโนนั้นสวมหลายชั้น แล้วทำจากผ้าไหมญี่ปุ่น และที่สำคัญชุดกิโมโนนั้นเขาใส่เฉพาะโอกาสสำคัญสำคัญเท่านั้น อย่างพิธีแต่งงานเป็นต้น แต่ชุดยูกาตะแบบนี้เขาใส่กันทั่วไปในชีวิตประจำวัน มีอุปกรณ์แค่ 3 ชิ้น คือชุดยูกาตะ เชือกคาดหรือฮิโมะ และสายคาดหรือโอบิ เท่านี้ก็สวยหล่อได้ตามสไตล์แบบญี่ปุ่นแล้ว
โอไฮโอโกไซมัส เพื่อนๆ คะ พอโบลิ่งได้ใส่ชุดยูกาตะชุดประจำชาติของญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ก็ทำให้คิดถึงประเพณีต่างๆของเขาเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดดอกไม้ พิธีชงชา การพับกระดาษ โอริกามิ
โอริกามิ
แล้ววันนี้พี่เอิงจะพาโบลิ่งไปรู้จักกับวัฒนธรรมอะไรอีกคะ
ต่อไปจะให้รู้จักวัฒนธรรมการเขียนที่เรียกว่าโชโดใช่โชโดใช้วิธีการเขียนพู่กันแบบญี่ปุ่น
วัฒนธรรมการเขียน โชโด
สำหรับความเป็นมาของโชโดนี้ กล่าวกันว่ามีกำเนิดมาจากประเทศจีน ซึ่งในสมัยนาราได้มีการนำเอาหนังสือของจีนเข้ามาในญี่ปุ่น และหลังจากนั้นได้มีการคิดค้นรูปแบบการคัดลายมือ อันเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่น ที่มีความงดงามอ่อนช้อย และต่อมาได้ถูกนำมาใช้เป็นหนังสือราชการในสมัยเอโดะ
พอเราเรียนการเขียนโชโดไปแล้วเนี่ยเขาจะมีพิธีที่เกี่ยวกับการเขียนอันนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
จะมีอยู่ในช่วงวันปีใหม่ใครเขียนก็ได้ก็คือเป็นการเขียนที่เพื่อตั้งเป้าหมายของชีวิตของปีนี้ ว่าเราจะต้องการจะแบบมุ่งมั่นจะทำอะไรในปีนี้
โชโดเป็นศิลปะชั้นสูงประเภทหนึ่งที่ใช้พู่กันกับหมึกดำในการเขียนซึ่งแฝงไว้ในความประณีตลึกซึ้งในแง่ของศิลปะ
これは心です。心。
โคโกโรแปลว่าใจนะคะ
อาจารย์คะแล้วตัวหนังสือแบบไหนถึงจะเรียกได้ว่าสวยคะ
バランスが
ต้องมีความเท่ากันการเน้นหนัก เบาของเส้นเนี้ยค่ะก็มีความสำคัญ
อ๋อ
นะคะ
แล้วเขาบอกว่าการเขียนเนี่ยช่วยสะท้อนจิตใจสะท้อนตัวตนของคนที่เป็นคนเขียนได้อันนี้มันสะท้อนยังไงอะคะ
習字を、書道をするときは静か。
เวลาคนที่เขียนเนี่ยก็คือจะต้องมีความสงบนะคะมีความใจเย็นในการเขียนช่วยให้จิตใจเนี่ย แบบว่าดีขึ้นนะคะ
เพราะคนญี่ปุ่นเขาหัดเขียนหัดคัดตัวอักษรแบบนี้นี่เองค่ะถึงทำให้เขามีบุคลิกลักษณะที่เยือกเย็นแล้วก็ดูขรึมดูสุขุมมากๆเลยและการมีสมาธิเนี่ยนะคะจะช่วยส่งผลไปถึงการทำงานทุกๆด้านเลยล่ะค่ะดังนั้นเราเป็นคนไทยนะคะลองหัดคัดหัดเขียนภาษาไทยดูไม่แน่นะคะในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆอาจจะกลายเป็นคนที่มีบุคลิกเยือกเย็นสุขุมและก็เป็นคนที่จิตใจดีจิตใจเย็นก็เป็นได้ค่ะและนอกจากการเขียนพู่กันนะคะเดี๋ยวโบลิ่งจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นค่ะนั่นก็คือการพับกระดาษหรือที่เรียกว่าโอริกามิค่ะ
折り紙と言います。
อันนี้เรียกว่าโอริกามินะครับพับกระดาษพับโอริกามินะครับก็จะพับได้หลายอย่าง อย่างเช่นเป็น ผลไม้หรือว่าเป็น หมาดอกไม้ต่างๆนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับทุกวันนี้ก็จะ อันแรกนะครับ ที่จะทำก็คือกล่องนะครับ สามารถที่จะใส่ของได้
ศิลปะการพับกระดาษหรือโอริกามิ เดิมทีเป็นการพับเพื่อใช้ในพิธีทางศาสนา แต่ปัจจุบันการพับกระดาษแบบนี้กลับเป็นที่นิยมและแพร่หลายไปทั่วโลกสำหรับประเทศไทย ความรู้นี้ถูกถ่ายทอดจากชาวญี่ปุ่น ครั้งแรกในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ
โอริกามินี่นะคะก็ สมัยก่อนนั้นนะคะเขาก็พับ กระดาษเพื่อจะทำซองอย่างประเภทอย่างนี้นะคะก็เป็นกระดาษเปล่าๆใบหนึ่ง แล้วหลังๆเนี่ยคนเขาก็มาชอบแต่งซองบ้างหรือว่าพับทำเป็นเหมือนชุดกิโมโนบ้าง แล้วก็ มาที่ว่าใช้ ผ้า นะคะเพื่อจะ ทำอะไรคะห่อของขวัญนะคะให้ กับเพื่อนๆ
เป็นยังไงบ้างคะได้รู้จักกับประเทศเพื่อนบ้านชาวอาทิตย์อุทัยกันไปแล้วสนุกใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ